มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอ็นดูคำตอบของน้อง อยากเป็นอะไรนะ หลังคุณครูให้เขียนอาชีพในอนาคต โตขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นอีกหนึ่งภาพและก็เรื่องราวที่กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์นะคะ กับคำตอบของหนูน้อยที่ทำการบ้านส่งคุณครู โดยคำถามถามว่าเธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น และหนูน้อยก็ตอบอย่างมั่นใจว่า ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ แต่ด้วยวัยป.1 อาจจะเขียนศัพท์ยากแบบนี้ไม่ถนัดค่ะ เลยเขียนออกมาความหมายผิดที่ผู้ใหญ่อ่านแล้วถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปนะคะ ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ฮอดแปลว่าถึง ขนลุกเลยลูก แสดงว่าแอร์ตัวนี้เย็นมาก ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าก็ต้องได้เป็นแอร์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เอ็นดูคำตอบของน้องนะคะ หลังคุณครูอยากให้เขียนอาชีพในอนาคตโตขึ้นอยากเป็นอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ